ค่ะ อาการรองช้ำนะคะ สามารถเกิดได้หลายสาเหตุค่ะ แต่ว่าจากเคสเบื้องต้นนะคะ เกิดจากสาเหตุที่กล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยค่อนข้างตึงตัว ซึ่งพอกล้ามเนื้อตึงตัวปุ๊บก็จะทำให้เกิดการดึงของบริเวณกล้ามเนื้อน่องกับกล้ามเนื้อต้นขา ส่งผลไปที่บริเวณเอ็นร้อยหวายนะคะ และส่งผลไปถึงบริเวณพังผืดใต้ฝ่าเท้าค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีสาเหตุอื่นอีกค่ะ อย่างเช่น การเท้าแบนหรือว่ากล้ามเนื้อสะโพกไม่แข็งแรงนะคะ ซึ่งถ้าหากคนไข้เนี่ยมีอาการปวดรองช้ำเนี่ยแนะนำให้มาปรึกษากายภาพบำบัดเบื้องต้นก่อนนะคะ เพื่อประเมินอาการว่าสาเหตุที่แท้จริงของเราเนี่ยเกิดจากอะไรค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการรักษาด้วยเครื่อง shock wave นะคะ ซึ่งเครื่อง shock wave เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้บริเวณส้นเท้าเนี่ยมีเลือดมาไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็คลายพังผืดตรงบริเวณเท้านะคะ คนไข้ยกเท้าขึ้นค่ะ เช็ดแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวลงเจลนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเปิดเครื่องนะคะ ระหว่างทำการรักษาคนไข้ก็จะมี อาการตึงๆตรงบริเวณที่คนไข้ มีอาการปวดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มเปิดเครื่องนะคะ มีอาการเจ็บไหมคะ
อ่ารู้สึกตึงๆตรงที่กระแทกลงไป
โอเค ต่อมาจะเป็นการรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์นะคะ ซึ่งเครื่องนี้จะช่วยทำให้กระบวนการซ่อมแซมเนี่ยดียิ่งขึ้น มีเลือดมาไหลเวียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดค่ะ เดี๋ยวคนไข้จะรู้สึกอุ่นๆถึงอุ่นจัดตรงบริเวณที่เปิดเครื่องนะคะ ถ้าร้อนไปรีบแจ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการรักษาด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ร่วมกับการกระตุ้นไฟนะคะ ซึ่งการกระตุ้นไฟเนี่ยก็จะช่วยทำให้ลดการเกร็งของตัวกล้ามเนื้อนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อคลายตัวก็จะช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเช็ดแอลกอฮอล์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มแปะขั้วกระตุ้นไฟตรงบริเวณ ใกล้ๆส้นเท้านะคะ ลงเจลนะคะ ขณะทำคนไข้อาจจะรู้สึกยิบยิบเหมือนมีกระแสไฟวิ่งเข้าไปนะคะ ถ้าหากมีอาการเจ็บเกินไปหรือว่าทนไม่ไหวแจ้งได้เลยนะคะ เริ่มเปิดเครื่องนะคะ ถ้ามีกระแสไฟเข้าไปแล้วบอกนะคะ อันนี้เริ่มมีกระแสไฟหรือยังคะ
ยังค่ะ
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังของคุณตานะคะ โดยให้ยืนตัวตรงแล้วก็เอาเท้าพาดตรงบริเวณเตียงนะคะ หลังจากนั้นก้มตัวไปทางด้านหน้าค่ะ สามารถเอามือจับที่กำแพงได้นะคะ ถ้ากลัวล้ม ค่ะ แล้วก็โน้มตัวไปทางด้านหน้า คุณตาจะรู้สึกตึงตรงบริเวณต้นขาด้านหลังนะคะ ให้ค้างไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตึงไหมคะอันนี้
ตึงค่ะ
ค่ะ อ่า พอครบประมาณ สิบ วินาทีก็คือถือว่าเป็นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ทำวนซ้ำประมาณ สิบ รอบ สามเซตนะคะ อ่า ต่อมาเป็นการยืดน่องนะคะ ก็คือให้คนไข้นะคะ หาที่จับหรือว่ากำแพงก็ได้นะคะ แล้วก็นำขาข้างที่ต้องการจะยืดไปไว้ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ เข่าข้างหน้าให้งอ ขาข้างหลังให้เหยียดตึงนะคะ โดยที่ส้นเท้าที่เรา ยืดไปทางด้านหลังอะค่ะ ไม่ยกลอยขึ้นอย่างนี้ ให้แนบชิดไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆโน้มตัวลงไปทางด้านหน้า ให้หลังตรงเอาไว้แล้วก็ดันสะโพกไปทางด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็ทำซ้ำสิบรอบ สามเซตเหมือนเดิม โอเค อ่ะเดี๋ยวคนไข้ลองทำดูก่อน ก้าวเท้าขวาออกมาข้างหลังเยอะหน่อยค่ะ โอเค โอเค ยืดตัวตรง ดีมากค่ะ คนไข้รู้สึกตึงน่องบริเวณนี้ไหมคะ
ตึงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้คนไข้ค้างไว้ ให้รู้สึกตึงแต่ว่าไม่เจ็บนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
เดี๋ยวคนไข้ลองย่ำเท้าดูนะคะ รู้สึกตึงบริเวณน่องน้อยลงไหมคะ
ลดลงค่ะ
โอเคค่ะ อย่าลืมไปทำการบ้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ